สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้เรามีที่มานำเสนอให้หนึ่งแปลงค่ะ เป็นที่ติดกับวิวเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนทางหน้าที่เรา ที่นี้สวยค่ะ บรรยากาศดี ไปค่ะ เราจะพาเข้าไปดูในที่เรา เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เรา อันนี้จะอยู่ที่วัดหนองเผาถ่านนะคะ ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในเนื้อที่ สิบแปด ไร่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราจะอยู่ที่ปักหมุด ปักหมุดสีแดงเนี่ยค่ะ ปักหมุดสีแดงเนี่ย ยาวเข้าไปถึงด้านในนู้นเลยค่ะ ไอ้ตรงถนนตรงทางรถเข้าอันนี้เป็นที่เรานะคะ เนี่ยค่ะ ยาวไปถึงด้านในนู้นเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะปักจากหมุดเนี่ย มาถึงตรงทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทาง ทางเรา ที่อันนี้วิวสวยค่ะ พื้นที่ก็สวย เข้าออกง่ายสะดวกเลยค่ะ เป็นพื้นพื้นที่ชุมชนอยู่ค่ะ ถ้าอันนี้นี่ด้านหน้าจะติดถนน ด้านหลังก็จะติดเป็นทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าทางนี้จะเป็นทางส่วนบุคคลค่ะ เป็นที่เราทางเข้าส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ ที่เรายาวเข้าไปด้านในเลยค่ะถ้าที่ตรงนี้จะเป็นแปลงยาวนะคะ สิบแปด ไร่ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราจะถึงตรงหัวมุมเนี่ยค่ะ มาถึงตรงหัวมุมนี้แล้วก็ทางยาวเข้าไปด้านในเลยค่ะ ยาวเข้าไปด้านหลังด้านในที่จะด้านในนั้นที่มันจะมีหมุดนะคะ หมุดเราปักอยู่ด้านในก็จะมีเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ว่าทางด้านหลังที่ด้วยนะคะ ทางด้านหลังที่นี่ก็จะมีทางเข้า ถ้านี้นี่ด้านนี้นี่เป็นที่เราหมดเลยที่ด้านในเที่ตรงนี้เนี่ยจะ ด้านหน้าทางเข้าเนี่ยเข้าทางถนนด้านนี้ได้หรือว่าจะเข้าทาง วัดหนองเผาถ่านก็ได้ค่ะ ถนนทางหลวงเส้น สี่ศูนย์หนึ่งสาม สองกิโลค่ะ จากทางหน้าวัดหนองเผาถ่านนะคะ แล้วก็ห่างถนนเพชรเกษม สองกิโล ห่างจากเซเว่น สองกิโล ห่างจากโรงพยาบาลชะอำค่ะ สิบเจ็ด กิโล ห่างจากหาดปึกเตียนค่ะ ยี่สิบสาม กิโล ห่างจากวนอุทยาน เขานางพันธุรัตน์ค่ะ สิบเจ็ด กิโล ห่างจากสวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ สิบห้า กิโล ห่างจากสหกรณ์หุบกระพงค่ะ สิบหก กิโล ห่างจากห้างโลตัสค่ะ สิบหก กิโล ถ้าหน้าวัดทางหนองเผาถ่านเนี่ย มันจะมีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดเซเว่น เข้ามาเพียงแค่ สอง กิโลเอง เนี่ยค่ะ ที่เราจะยาวขึ้นไปถึงถนนเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ แนวเขตนี่ ที่เราจะเป็นแปลงยาวเข้าไปข้างในเลยค่ะ ถ้าเผื่อสนใจนี่นัดชมที่ได้นะคะ นัดชมที่โทรมาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม ห้า สี่ เจี๊ยบค่ะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ